สวัสดีค่ะ พบกับ SapaiSweden by ฟรูชิลีอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มาพามาเบิงป่าดงดิบจ้าพี่น้องจ๋า ป่าดงดิบ จะเจองูจงอางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คุณนะ โอ้หกพี่น้องจ๋า เป็นบ้านตากอากาศ อันกระท่อมของแม่ย่าจ้ามื้อนี้ SapaiSweden ลูกชายและสามีมาซอยเพิ่นจ้า โอ้ยหกคัก เบิ่งลูกชาย ตัดอยู่หุ่น เพิ่นว่าบ่ไหวบ่ไหวดอกแม่ต้องตัดก่อนว่าซั่น จ้ะมาเบิ่งอันนี้คือที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็คือจะเป็นก่อนทำความสะอาดนะคะ โอ้ยต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ผลคือจังสิแล้วพี่น้องจ๋า ตาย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 หกคักหกแน่ รกมากๆค่ะ แม่ย่าแกไม่มีแรงทำและต้องรอเรามาช่วยทำทุกปีเลย ดูไม่มีแม้ทางจะเดินเลยค่ะ โอ้ยบ่แม่นงูจงอางสิสับคอหมู่เฮาซะบ่มื้อนี่ พุ่นน่ะหกหลายพี่น้อง แม่ย่าก็แปดสิบปีแล้ว พุ่น ต้นไม้ก็สูงท่วมอันหลังคา กระท่อมแล้ว หกกระดอกกระเดือ หอดก็บ่มีหม่องสิย่างเฮ็ดเบิดมื้อก็บ่แล้วเด้อนี่ เบิ่งติล่ะ ลูกสาวเพิ่นก็บ่มาเฮ็ดซอยเด้เดี๋ยวนี้ ลูกสาวใหญ่เพิ่นหลานสาวใหญ่ก็มีทั้งแฟนทั้งสองคน นินทาแม่ย่าแหน่จักหน่อย นินทาญาติแม่ย่า <laughs> นินทาญาติแฟน <laughs> คุณน่ะหกแฮงพี่น้องจ๋านี่ต้นเชิดแบต้นอัน เชอรี่ เพิ่นว่าปลูกหลายปีแล้วบ่ทันได้มีฮอดอัน ออกลูกให้กินว่าซั่นโอ้ยบ่ทันได้มีผลเลยว่าซั่นพวกนี้ หกคักโอ้ย เฮาสวนมาเพิ่นก็ว่าแต่ฮ้อนฮ้อนได้แม่ย่า มันหกเราก็เลยบ่อยากมาอยู่ คันเป็นอันกระท่อมเฮาเองนี่เฮาสิบ่ปล่อยให้หกจังซี่เด้ ลาวบ่ เฮาสาเฮ็ดตั้งแต่มันบ่ทันได้ขึ้นดอกออกผลอ้นออกออกขึ้นดอกออกใบต้นไม้อ่ะ มึงติล่ะ เฮาก็บ่มีทางย่างนี่ทางย่างเข้ามาเด่นแค่เนี้ย ฮอดก็บ่มีทางย่างพี่น้องจ้า อันนี้เพิ่นจอดรถเพิ่นไว้นี่ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางเข้าอัน อันนี้เพิ่น หกหก ผลคนอื่นเขาเรียบร้อยคือหยังพุ่น ของเพิ่นหกคือหยังนี่ นี่บางหันนี่ต้นนี่ละต้นเชอรี่ต้นเชิดแบร์ อยู่นี่เอิ้นเชิดแบร์ พุ่นน่ะพี่น้อง นี่กิ่งไม้ออกมาขอบทางจังสิบ่ได้เด้ต้องทำความสะอาดต้องตัดถิ่มคือบ้านเฮาเมืองไทยแหละ กินเนื้อที่ทางจักหน่อยก็สิถูกจดหมายมาเตือนที่บ้านเธอว่า หลั่นรักษาความสะอาดบ้านตากอากาศเธอเขาก็วางสิตัว ปีนั้นก็มีแต่เฮามาซอยลูกสาวใหญ่เพิ่นมีลูกมีหลานสาวสองคนมีแฟน หนุ่มแข็งแรงทั้งสองแต่บ่เคยเอ่ยปากมาซอยเลย คลิปนี้นินทาแม่ย่า <laughs> บ่แม่นนินทาแม่ย่าเด้นินทาอัน ลูกสาวแม่ย่า นินทาครอบครัว เลย ฟังไทยนี่คือสิบ่มีฟังหูเรื่องหรอกนินทาภาษาไทย โหนลูกชายเฮามากัดฝ่าวตัดเลยว่าสั่นโอ้ย หกคือหยังนี่เบิ่งติล่ะเฮ็ดเบิดมือก็มาสิแล้วนี่พี่น้องจ๋า สิให้เบิ่งความหกของเขาว่าหกปานใด พุ่นน่ะ โอ้ย นี่ก่อนเด้อนี่ก่อนทำความสะอาดมือเดียวบ่แล้วหรอก ต้องมาหลายมือหลายเว้นหลายครั้งโอ้ยไปหยังแหน่พุ่น แอปเปิลก็ล้นเต็มพื้นอยู่พุ่นพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ พุ่น แอปเปิลก็หลายพุ่น พุ่นแอปเปิลเขียวเต็มทั้งสองต้นเลยพุ่น พุ่นลูกชายมาก็ขยันหลายฝ่าวเพิ่นอยากแล้วพุ่น แผนก แผนกตัดอืมเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งก่อนเดี๋ยวช่วง เฮ็ดงานก็บ่ได้ถ่ายแล้วต้องฝ่าวเฮ็ดให้มันแล้วจังสิถ่ายให้เบิ่งว่าหลังจากเฮ็ดมันสิเกลี้ยงส่ำใดเฮาสิอั่น เฮ็ดทันปานใดนะจ๊ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งค่ะหลังจากเราทำความสะอาดแล้วอาจสิบ่แล้วดอกเป็นอาทิตย์ก็สิบ่แล้วนี่ เบิ่งทรงนี่โอ้ยหกคือหยังนี่พุ่นน่ะ โอ้ตายตายเมื่อยแทนลูกชายเลย เมื่อยแทนเจ้าของพร้อมบ่ได้เมื่อยแทนแค่ลูกชาย มีหน้าบอกให้เพิ่นมาเพิ่นอ้างแต่ว่ามันร้อนมันร้อน มันหกหลายเพิ่นขี้คร้านเพิ่นบ่อยากมาเฮ็ดแหมพี่น้อง นี่นะ บ้านคนอื่นเขาเรียบร้อยหลายข้างๆนี่ สะอาดเรียบร้อย ลูกชายมาจับเครื่องตัดหญ้าตัดตัดเลย ลูกชายว่าโอ้ย ตายสิแล้วบ่ละมื้อนี่บอกว่าโอ้ยอาทิตย์หนึ่งก็บ่แล้วหรอกลูกว่าซั่นดอกเฮ็ดไปเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้จ้า เดี๋ยว SapaiSweden ขออั่น ทำงานซอยลูกชายกับแฟนก่อนนะคะ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วค่ะแต่ถ่ายคลิปบ่ได้ได้มื้อนี้ นะ พุ่นนะ มันกว้างมันใหญ่อยู่เด้แต่ว่ามันต้นไม้มันบังมันก็เลยเบิ่งคือจั่งน้อยๆเบิ่งรกเบิ่งเหี้ยไปเบิด พุ่นน่ะจ้ะ เก็บต้นไม้เอ้ยกิ่งไม้ที่ตัดแล้วไปกองรวมกันไว้ก่อนนะคะสามี
Får ikke varmestuen.
ตัดกิ่ง ก้านแอปเปิลทิ้งนะคะ ตอนนี้นั่งพักเบรกค่ะ ดื่มน้ำดื่มกาแฟดื่มขนมก่อนโอ้ยกินขนมค่ะไม่ใช่ดื่มขนม <laughs> เป็นหยังเว้าผิดตลอดเลยดื่มขนมว่าสั่นเนาะ โอ้ย พี่น้องจ๋าเมื่อย อาทิตย์หนึ่งก็สิแล้วบ่ในบ้านแม่ยาเป็นเดือนก็สิแล้วบ่นี่โอ้ย จะเป็นหกเป็นเหี่ยหลายจ้ะพุ่นนะกุหลาบก็แห้งเบิดแล้วนั้นคล้ายๆอยู่บ้าน SapaiSweden ละค่ะเขาเริ่ม เหี่ยวแห้งแล้วดอกเขานะจ๊ะ นั่น ตอนนี้กำลังนั่งพักค่ะ เซามีแห้งก่อน เติมกำลังด้วย น้ำเย็นๆกาแฟสักแก้วสองแก้วแล้วก็ขนมจ้ะ ให้พลังงานกับ ร่างกายก่อนค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ทุกครั้ง <laughs> นี่จ้ะขนมเตรียมมาเอง บ่ให้เราอยากน้ำดอกเมยานั่น กินตามมีตามเกิดแหละนั่งพักกันอยู่แบบนี้ละจ้ะ นั่นเพื่อนบ้านบ่อยู่มื้อนี้เงียบๆเบิ่งต้นไม้พุ่นกิ่งก้านบักใหญ่มันอันเลยไปถึงอัน ขอบเฮือนเขาขอบบ้านเขานะจ๊ะเฮาเขาต้องเฮาต้องตัดออกจ้ะ เขาก็สแนนสแนนเขาก็ใจดีเด้ บ่มาว่าให้แม่ย่าเลยเขาเห็นเราเฒ่าเนาะเราเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่ทันได้พึ่งว่างมาเฮ็ดซอยแล้วล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ถึงถึงเฮ็ดทั้งจมล่ะคลิปนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ พ่อพื้น ญาติ สามี <laughs> คลิปนี้จะเว้าพื้นแม่ย่า <laughs> เว้าพื้นลูกเว้าพื้นลูกสาวแม่ย่าเว้าพื้นแม่ป้าจ้ะ คลิปนี้ ทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม คันสิเฮ็ดก็จักสิจ่มให้หยังแต่มันอดจ่มบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะอดจ่มบ่ได้อีหลี มีแต่เฮาได้มาซอย บ้านอันแม่ป้ากับพ่อลุงก็อยู่ในอันนี้ล่ะบริเวณหม้องบ้านตากอากาศเดียวกัน เพิ่นเพิ่นบ่มาซอยเด้ลูกสาวใหญ่เพิ่นก็บ่อันเคยเอ่ยปากสิมาซอย แม่ก็ยังว่ามีแต่ลูกไผ่คนนี่ล่ะลูกไผ่หัวดำคนนี่ล่ะกับลูกสาวลูกชายตั้งแต่น้อยๆมาอยู่สิบกว่าปีก็มาซอยทุกปีจ้ะ ว่ามาซอยก็ อาจสิอั่นบ่ได้ทุกปีปีใดคันเฮาอั่น ไปอยู่เมืองไทยโดนๆปีหนึ่งหาจั่งซั้นก็บ่ได้มาซอย กับช่วงซัมเมอร์ คันเฮาไปกลับมาก็เป็นหน้าอั่นฤดูใบไม้ร่วง แล้วจ้ะ
Jaha, är det, är det det? Ja, hur är det med lä- Nej.
นี่จ้ะดอกกุหลาบแห้งๆลูกชายกำลังตัดถิ่ม ตัดตัดตัดแต่ดอกกุหลาบอันดอกเขาลงในนี่ มันหมดหนามันแล้ว มันแห้งเหี่ยวหมดแล้ว นี่ ตัดตัดถิ่มตัดแต่ดอกเขาถิ่ม ทีละช่อทีละช่ออุ้ยระวังน้ำมันไหล
Ja, så ni kan, ni kan inte åka båten så länge?
อืมกำลัง ตัด
De är mer rädda för...
ตัดตัดตัดไล่อั่น ตัดนี่เป็นช่อแห้งๆ
Du, du verkar vara mer rädd för dem än vad de är för dig.
จังซี่นี่แห้งหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่อยู่บ้าน SapaiSweden ก็ทันได้ตัดอยู่อันนี้อยู่บ้านตากอากาศแม่ย่าก่อนลูกชายมาซอยแม่มาป้าป๋ามาป้าป๋ามาจากทำงานเลยนัดกันมาว่ามาซอยแม่ย่ามา หลายๆคน
Det är nog ingen fara.
เฮ็ดสองคนก็สิ
Nej.
ท้อตั้งแต่เห็นทางเข้าพุ่นละพี่น้อง ตามที่เห็นละหกคือหยังพุ่นน่ะ